สวัสดีท่านผู้ชม สบายดีสบายดีอีกรอบพี่น้องจ๋า ตอนนี้เที่ยงแล้ว ฝนยังไม่ได้หยุดเลยพี่น้องยังปล่อยปล่อยอยู่ อืม บรรยากาศ ถอนกล้า เตรียมดำนา เพิ่นสิดำนาวันอาทิตย์นาลุงเลินเพิ่น มื้อนี้ก็ลกกามื้ออื่นก็ลกกา แต่บรรยากาศดีครับพี่น้องฝนตกลินปล่อยๆยังบ่ได้หยุดอยู่ ตกตั้งแต่เมื่อคืนสองทุ่ม ยันเที่ยงอีกวันหนึ่ง ยายมายังขึ้นเฮ็ดกับข้าวอยู่ ส่วนทางนี้ก็พากัน ลกก้าถ่า หลายคนบอกว่าฝนตกแบบนี้ให้ไปลัดป่า ปลาเบินปลาขึ้น มันบ่แม่นช่วงฤดูปลาลงเด้พี่น้อง ฝนตกใหม่แบบนี้ฤดูปลาขึ้นเนาะปลาสิเริ่มลงประมาณช่วง เดือนเก้าเดือนสิบพุ่นน่ะ หลังดำนาแล้ว ยามนี้มีแต่มันขึ้นเนาะ สิหาเก็บหอยแล้วไปต้มนี่ พี่น้องจ๋าหอยยังมีอยู่เด้นี่ หอย หอยนา อุ้ยสองสามตัว นี่ หอย นี่ นี่มันอยู่ตามน้ำไหลนี่แมน นี่ หอยหน่อยปล่อย บรรยากาศดีครับ ถอนกล้าตากฝนก็สีหนาวๆเนี่ยจักหน่อย เบิ่งในลมเย็นๆพี่น้อง มักบรรยากาศแบบนี้แหละหลายคนว่า ฟังเพลงดาวบันดอนเบาๆ เข้ากับบรรยากาศ หอย เอาไว้ต้ม เนาะ นี่ นี่หอย หอยมันไตอยู่พี่น้อง นี่ เห็นบ่ หอยมันยังไตอยู่นี่ นี่ หอยนา เก็บหอยไว้ต้ม ตอนเที่ยง แต่กาก็พอดีลกเด้
เริ่มเจ็บแอวแล้วพี่น้อง
หลายคนหลายคนบอกว่าบ่เจ็บแอวตี ตอนแรกๆมันก็เจ็บอยู่พี่น้องเพราะว่ามือแรก อืมแต่ก็ทนเอา
โอ้ยอย่าคิดอย่าคิดเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าเถอะ
พอนานๆไปก็สิสิ้นแล้วล่ะจักอีกจัก
รวยมือใดจึงเศร้าเฮ็ดนาจ้ะนะคะ
สี่ห้ามื้อ อืมแต่วันนี้
ฉันยังจนอยู่ฉันก็เลยเช็ดจ้ะ
หอย
หลายมือแห่งเจ็บพี่น้องเอ้ยมันสะสมเขาสะสมเขาค่อยนะพี่น้องเอ้ย ผู้อื่น ผู้อื่นเพิ่งมันลึงว่าซั่น
ยายรวยแล้วรวยไม่แต่เกิดแล้วก็ยังเฮ็ดนาอยู่เด้ อืม
สะสมไปเรื่อย
อย่ารวยเมื่อแล้ว
ๆยังดี
แล้วมาเผาหมูบ่ อันนี้ฝนยังตกอยู่เด้พี่น้องปล่อยๆอยู่ โพดโพฝนตก
สองมือสามมือเลยพี่น้อง
มันสิตกฮอดวันที่ใดเหรอ
เบิดมือเลย วานนี่ก็บ่
ตอนนี้แม่น้องเหมยบอกว่า ให้นาเริ่มขาดแล้ว คันแท่นาขาดเป็นปุ๋ยแล้วว่าซั่นว่า เออ พุ่นอยู่กลางทงเพราะน้ำมันไหลตลอด น้ำมันไหลบ่หยุดเนาะ ขนาดทางนี่เบิ่งแน่นี่มันยังเป็นห้องแล้ว
มันสีดำมันยังตกเป่งบ่ตก
สิดำนายังห่วงยันอันเป่งน้ำบ่ตก
เป่งไว้สามสี่มือเลยแถวนั้นยังบ่บกอยู่
เป่งก็ได้ฝนตกอยู่ซุมื้อ
รวดเบิดมือ คืนนี่ผม บ่ได้เอาโต้งลงกินหวกเนาะมันยังบ่ได้ห้าห้าสอง
มันลง
ที่ลึกเด้รุ่นๆอยู่ลง
มันลงบ่มันลงตามน้ำบ่
เออมันลงแท้ๆเลย ใช่เห็นบ่ตะกี้กันคันสิดำนาแล้วเอาแยงลง
หัวกบหลายหลายพี่น้อง
หวกเด้
แต่ว่าปลาเค็งนาลงเรือนี่ก็หลายคักหลายคนบอกให้ลงไปใส่ตรงแต่ว่าใส่ช่วงนี้มันป่ามันก็ขึ้นขึ้นลงลงอยู่เนาะส่วนใหญ่ป่ามันขึ้น
ถึงไปหวกแล้ว
มันบ่แม่นยามป่าลง แต่มันก็มีตัวลงอยู่ลงลงขึ้นขึ้นเนาะ แถวหน้าลุงเลิศนี่ป่าหลายกว่าที่อื่นเนาะทั้งป่าซิวป่าเค็ง
คุณ
อืมแต่ว่าไปสอนแถวหน้าให้ยาพันลูกปลาดุกได้ซ้ำดีมือดีมือแล้วอืมแต่ละปีปลาเข็งนี่อันดับหนึ่งอยู่หน้าบ่าวหมี หลายคัก
มันมีหนองเห็นไหม
สิหาเก็บหอยอันไปต้มก่อน
เออน้ำกำลังบกมันเทิงหลายว่าจะเก็บจะได้เข้ามาหัวโอ้โห
โลกก้ารออันยายมาขึ้นเฮ็ดกับข้าวอยู่พี่น้อง เดี๋ยวสิไปหาเก็บหอย ตกแท้ตกว่าพี่น้อง แต่ว่าแถวนี้ลูกเลินเพิ่นปล่อยน้ำนั่นหอยเห็นบ่พี่น้องจ๋า หอยมันยังมีอยู่นะจ๊ะ อุ๊ยปลาซิวแล่นลือลัดลือลัดอยู่ นี่ หอยนานะจ๊ะ เอาไปต้มใส่ใบส้มเสียว จิ้มแจ่วมะนาว ปีนี้บ่ได้ว่าแต่ปลาพี่น้องกบกะสิหลายบางในหอยนี่หอยนานี่หอย ท่านผู้ชม มันกำลังไต่อยู่ นี่หอยนุ่นหน่วยหนึ่งหลายคู่หลายคนบอกว่าบ้านบ่มียังอุดมสมบูรณ์อยู่ ก็ยังพอได้กินอยู่พี่น้อง กุ้งหอยปูปลา กบเขียด แต่ว่าการเฮ็ดนาก็ยังแบบธรรมศาสตร์อยู่เนาะ ถ้าเกิดว่ามีการฉีดยาใส่สารเคมีหลาย มันก็ตายเบิดเด้พวกฉีดยาฆ่าหญ้าจั่งซี้นี่หอย ท่านผู้ชม นี่ เคยเห็นเขาเจ้าอันฉีดยาฆ่าหญ้าทั้งป่าทั้งปูตายผู้น้องอยู่ วิหอยนี่ไง ท่านผู้ชม เห็นบ่หอยนี่ นี่ มันยังไต่ตัวเป็นๆอยู่เลย นี่หอย ขนำหลายมันก็บ่เห็นมันเด้ อุ้ยสองหน่วย นี่ หอยท่านผู้ชม นี่หน่วยหนึ่ง หอยนา เนาะ บางที่ก็เรียกบ่คือกัน บางที่ก็เรียกหอยขี้กระต่ายแต่บ้านบ่มีเอิ้นว่าหอยโข่ง เนาะ ส่วนใหญ่น่ะมิตรนาวานเขาเจ้าล่ะที่ใส่ยาฆ่าหญ้า ถ้านาดำเนี่ยมันบ่ได้ใส่เด้ เพราะมันไถสองรอบมันสิบ่ค่อยมีหญ้า ตั้งแต่เกิดมาหน้าบ่าวหมีก็บ่เคยใส่ยาฆ่าหญ้าจักเทื่อ แต่ว่าลูกปลาซิวพี่น้อง วิ่งวุดวัดวุดวัดอยู่ ส่วนใหญ่หอยมันอยู่ตามน้ำไหลอ่ะ แต่ว่าน้ำมันหลายมันก็บ่ค่อยเห็น นี่เห็นบ่ท่านผู้ชม หอย คุมมุมอยู่นะ อ่า นี่ บางทีมันก็อยู่อยู่กันสองตัวแบบนี้เด้ ตัวผู้กับตัวเมีย นี่ อุ้ยโบแมน นี่ นี่ท่านผู้ชม อุ๊ย สามตัวเลย นี่ นี่ บางทีมันก็อยู่ตามมันต้นไม้เด้พี่น้อง น้องเหมยน้องทำ ขึ้นไปเลี้ยงงัวเฝ้ากายฝั่งนั้น หนีหอย หอยท่านผู้ชมนี่หอย นี่ น้ำไหลโพดโพ แถวน้ำไหลมันบ่เห็นหอยหรอกพี่น้อง มันต้องไปหาแถวอัน น้ำน้อยๆเนาะ บรรยากาศดีครับฝนตกเบิดมื้อยังบ่ได้หยุด หาเก็บหอยอันไปต้มกินเที่ยง เห็นแต่ลูกปลาเข็งน้อยวิ่งวุดวัดวุดวัดอยู่ แถวนี้ลุงเลินแล้วปล่อยน้ำออกเพราะว่าเราสิดำนา น้ำมันหลายโพด นี่ท่านผู้ชม หอยมีแต่หน่วยใหญ่พี่น้อง เห็นบ่นี่ ปลาตัวไฮนี่ หอย พี่ ท่านผู้ชม อืม หน่วยน้อยหน่วยใหญ่แต่ว่าเลือกเอาแต่หน่วยใหญ่เด้ นี่ หน่วยน้อยก็ทิ่ม นี่ หอยหน่วยใหญ่ นี่นะ น้ำทุกที่น่ะไหลลงพีเบิดเนาะ ก็ลงหน้าเบ้าหมีเพราะฉะนั้นทั้งพูดมันสิรับน้ำ คะน้าสิขาด นี่เห็นบ่นี่ อันนี้ก็เริ่มสิขาดคันตกอีกมือสองมือนี่ขาดเด้พุ่น แถวนี้ลุงเลินแล้วปล่อยน้ำเป็นอาทิตย์แล้ว แต่มันก็บ่แห้งจักเทื่อ นี่ หอย ตอนนี้ฝนเศร้าเลยพี่น้อง หังกะสิหยุดตกอยู่บนมือ จนเที่ยง ทีมงาน ถอนกล้าก็ขึ้นแล้วไปหากินข้าวเที่ยง ยายมาขึ้นไปแกงกัน เห็ดยังบานลงมาอยู่ หอยนี่บ่ต้มบ่ บ่ได้แช่บ่
มันบ่ได้แช่มันขี้ดิ
มันต้องแช่
มันต้องแช่คืนหนึ่งสองคืน
ได้บักหลายเลยพี่น้องเก็บแถวใกล้ๆนะ
คืนหนึ่ง คืนหนึ่ง
บ่น้ำมันหลาย มันเลยบ่อันนั้นนี่พี่น้อง อันนี้คือหอยแค่นี้ก็เหลือกินแล้ว มันต้องแช่น้ำไว้ก่อนเพิ่นว่านี่ หอยนาจ้ะ นั่นแหละพี่น้องจ๋ามานี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศได้เพียงเท่านี้ ยายมาลงมาแล้วได้แกงเห็ดเพาะที่มากินเที่ยง
มีเหือมีแห้ง
ไปแล้วท่านผู้ชม สบายดี
เอาสิให้กินยังจ้ะของไก่กันยังแล่นอยู่เนาะ
ต้มไก่ต้มไก่
เอาหอยนะขึ้นไปต้ม
มันท่านได้คายขี้ดินออกบ่หอยก็ดี